สวัสดีครับ มาดูกันนะครับว่าในสัปดาห์นี้ต้องระวังเรื่องสุขภาพอะไรบ้างครับ เรื่องที่1เลยครับ คนลัคนาราศีกุมครับ คนลัคนาราศีกุมตอนนี้ดาวมฤตยูโคจรเข้าไปอยู่ในภพพันธุและอยู่กับดาวมรณะซึ่งเป็นดาวพุธเพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้คนลัคนาราศีกุมจะต้องระวังอุบัติเหตุทางรถยนต์ระวังเสียทรัพย์สินระวังของมีค่าเสียหายทั้งไปเดินป่าขึ้นภูเขาอะไรก็แล้วแต่ต้องระวังมากๆเลยครับเพราะดาวพุธเองช่วงนี้เสวยตรียางเสาถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นจะเกิดแบบใหญ่โตแบบระเบิดภูเขาเผากระท่อมอะไรลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นให้ระวังอุบัติเหตุภายในบ้านและอุบัติเหตุในรถยนต์เป็นหลักเลยครับลัคนาราศีที่2ครับคือคนลัคนาราศีกันครับคนลัคนาราศีกันเองแม้ว่าดาวมรณะจะโคจรได้ตำแหน่งนิดก็จริงแต่ในส่วนของดาวราหูนั้นเป็นดาวอริตอนนี้ดาวอรินั้นโคจรนะครับอยู่ในบ้านตัวเองทำให้ต้องระวังเรื่องสุขภาพร่างกายและดาวประจำตัวที่อยู่กับดาวมฤตยูแปลว่าจะมีเกณฑ์ผ่าตัดฉายรังสีหรือมีเกณฑ์ผ่าตัดรักษาเช่นฟันคุดฟันเกขูดหินปูนหรือไปนะครับทำตาสองชั้นอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้คนลัคนาราศีกันจะมีเกณฑ์เจ็บตัวเสียทรัพย์ค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพให้มากๆเลยแถมดาวเสาร์ที่โคจรเล็งลักเนี่ยมันทำให้นะครับมีความเครียดมีความทุกข์ค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นให้ระวังเรื่องโรคซึมเศร้าเป็นของแถมในสัปดาห์นี้ด้วยเช่นเดียวกันครับลัคนาราศีสุดท้ายครับคือคนลัคนาราศีตุล คนลัคนาราศีตุลนั้นดาวมรณะเองเป็นดาวประจำตัวปรากฏว่าดาวมรณะนั้นอยู่กับดาวเสาร์แล้วก็อยู่ในภพอริทำให้ต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุทางรถยนต์อาทิตย์ที่ตกภพมรณะให้ระวังกระดูกสันหลังและสายตาพุธที่ย้ายเข้าไปอยู่ในภพมรณะทำให้ระบบทางเดินหายใจไม่ดีระบบย่อยอาหารมีปัญหา นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยนะครับคนลัคนาราศีตุลต้องระวังตั้งแต่หัวยันตัวเลยครับตั้งแต่หัวยันตาตุ่มเลยก็ว่าได้เพราะว่าดาวมรณะได้ตำแหน่งอุดเวลาเกิดมันจะเกิดแบบยิ่งใหญ่ใหญ่โตให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุทางน้ำอุบัติเหตุทางรถยนต์แล้วก็ระวังคุณพ่อคุณแม่สุขภาพไม่ดีด้วยครับเท่ากับระวังทั้งตัวเองและคนรอบข้างมีเวลาไปทำบุญสักนิดนึงนะครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพครับสวัสดีครับ